เวลาพูดถึงเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลเคยสงสัยกันไหมครับว่าก้าวแรกสุดจริงๆเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ จะมาค่อยๆ แกะรอยขั้นตอนแรกของการฟ้องคดีแพ่งในบ้านเรา เปลี่ยนเรื่องกฎหมายที่ดูเหมือนจะยุ่งยากให้เข้าใจง่ายๆ ไปพร้อมกันครับ
คือไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่กำลังจะฟ้อง หรือว่าเพิ่งโดนฟ้องมาหมาดๆนะครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากเอกสารสำคัญแค่ฉบับเดียวจริง ๆ แล้วเอกสารฉบับนี้นี่แหละที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของคดีทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เอาละครับ เรามาเริ่มดูกันเลย
สำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะไล่ไปตามลำดับเลยครับ เริ่มจากจุดสตาร์ทเลยก็คือการยื่นฟ้อง จากนั้นก็จะไปดูกันว่าคำฟ้องที่ดีเนี่ยมันต้องเป็นยังไง แล้วจะเกิดกลับกันล่ะ เป็นฝ่ายที่ถูกฟ้องขึ้นมา จะต้องทำอะไรบ้าง และปิดท้ายด้วยกฎเหล็กข้อสำคัญมากๆ ที่ช่วยให้ทั้งระบบมันเดินหน้าไปได้โดยไม่วุ่นวายครับ
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรก ต้องบอกว่าคดีแพ่งทุกคดีเนี่ยมันเกิดจากข้อพิพาทกันก่อน แต่กระบวนการในศาลจริง ๆ มันจะสตาร์ทได้ก็ต่อเมื่อฝ่ายที่เริ่มเรื่องที่เราเรียกกันว่าโจทก์เนี่ยครับได้ยื่นเอกสารชิ้นสำคัญที่เรียกว่าคำฟ้องเข้าไป
คำฟ้องเนี่ยถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับ มันก็เหมือนกับพิมพ์เขียวของบ้านทั้งหลังเลย คือมันเป็นเอกสารที่บอกทุกฝ่าย ทั้งศาลทั้งฝั่งจำเลย ให้เห็นภาพตรงกันว่า เรื่องที่กำลังจะสู้กันเนี่ยมันคือเรื่องอะไรกันแน่
แล้วที่สำคัญคือมันไม่ใช่ว่าอยากจะเขียนอะไรลงไปก็ได้นะครับ กฎหมายของเราเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนมาก ว่าในพิมพ์เขียวที่ว่า หรือก็คือคำฟ้องฉบับเนี้ยจะต้องมีองค์ประกอบสำคัญอะไรอยู่บ้าง ไม่งั้นก็ใช้ไม่ได้ครับ
ซึ่งนี่แหละครับที่นำเรามาสู่หัวใจของเรื่องเลย โครงสร้างของคำฟ้องที่ดีมันเป็นยังไง เพราะถ้าพลาดตรงนี้ไปเนี่ย คดีอาจจะจบเห่ ล้มไม่เป็นท่าตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มสู้กันเลยด้วยซ้ำ
คำฟ้องที่สมบูรณ์แบบตามกฎหมายเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีเสาหลักอยู่ 3 ต้น ขาดต้นใดต้นหนึ่งไปไม่ได้เลย ซึ่งก็คือสภาพแห่งข้อหา ข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหา และคำขอบังคับ พูดง่ายๆก็คือ 1. เรามีสิทธิ์อะไร 2. เขามาทำอะไรที่ละเมิดสิทธิ์เรา และ 3. เราอยากให้ศาลสั่งให้เขาทำอะไรให้เรา 3 อย่างนี้ต้องชัดเจน และร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกันครับ
เห็นไหมครับ จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการร้อยเรื่องทั้ง 3 ส่วนนี้เข้าด้วยกันให้ได้ คือต้องเล่าให้เป็นเหตุเป็นผลว่าเพราะโจทก์เนี่ยเขามีสิทธิ์ตามกฎหมายแบบนี้ และจำเลยก็ดันมาทำการละเมิดสิทธินั้นด้วยการกระทำแบบนี้ ดังนั้นศาลจึงควรมีคำสั่งให้จำเลยชดใช้ หรือกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่โจทก์ร้องขอ มันต้องเชื่อมกันแบบนี้แหละครับ
แล้วก็มีเกร็ดที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับในกฎหมายแพ่งบ้านเรา คือตอนที่โจทยื่นฟ้องเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องรู้หรือไปอ้างตัวบทกฎหมายแบบเป๊ะๆมาตรานั้นมาตรานี้ก็ได้นะครับ ขอแค่เล่าข้อเท็จจริง เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้มันชัดเจน ครบถ้วนก็พอ เพราะว่าการที่จะหยิบกฎหมายข้อไหนมาปรับใช้กับคดีเนี่ยเป็นหน้าที่ของศาลโดยตรงครับ
ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพความแตกต่างชัดๆนะครับ ระหว่างฟ้องเคลือบคลุมกับฟ้องไม่สมบูรณ์
ฟ้องเคลือบคลุมเนี่ยมันเหมือนกับเรามีพิมพ์เขียวที่องค์ประกอบครบนะ แต่ภาพมันเบลอมาก รายละเอียดมันงงๆสับสนไปหมด จนฝั่งจำเลยไม่รู้จะสู้คดียังไงเดส่วนฟ้องที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยอาการหนักกว่าอีกครับ มันไม่ใช่แค่ภาพเบลอ แต่มันคือพิมพ์เขียวที่ขาดส่วนสำคัญไปเลย เหมือนบ้านที่ไม่มีเสาหลักนั่นแหละครับ ซึ่งแบบหลังนี่ศาลต้องยกฟ้องสถานเดียวเลย
เอาละครับ พอโจทยื่นฟ้องไปแล้ว ทีนี้ลูกบอลก็จะถูกส่งไปที่ฝั่งของจำเลยบ้าง เมื่อไรก็ตามที่ได้รับหมายเรียกกับสำเนาคำฟ้องปุ๊บ นาฬิกาจะเริ่มนับถอยหลังทันทีเลยครับสำหรับการตอบโต้อย่างเป็นทางการ
และนี่คือตัวเลขที่สำคัญมากๆครับ 15 โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจำเลยจะมีเวลาแค่ 15 วันเท่านั้นนะครับ นับจากวันที่ได้รับสำเนาคำฟ้อง ในการที่จะต้องยื่นเอกสารสู้คดีกลับไป ซึ่งเอกสารฉบับนี้เราเรียกว่าคำให้การ
คำให้การเนี่ยแหละครับ คือเอกสารที่ใช้ขีดเส้นแนวรบของคดีอย่างเป็นทางการเลย เพราะว่าวิธีที่จำเลยเลือกจะตอบ ไม่ว่าจะยอมรับ ปฏิเสธ หรือให้เหตุผลยังไง มันจะเป็นตัวกำหนดขอบเขตทั้งหมดเลยครับ ว่าสุดท้ายแล้วศาลจะพิจารณาตัดสินกันในประเด็นไหนบ้าง
แล้วความแตกต่างระหว่างปฏิเสธชัดแจ้งกับปฏิเสธลอยๆเนี่ยสำคัญแบบสุดๆเลยนะครับ ถ้าเราปฏิเสธชัดแจ้ง คือเราบอกว่าที่โจทก์พูดมามันไม่จริง แล้วก็ให้เหตุผลด้วยว่า เพราะอะไร แบบนี้เราจะเปิดประตูให้ตัวเองสามารถนำพยานหลักฐานเข้ามาสู้คดีได้เต็มที่ แต่ถ้าเราแค่ปฏิเสธลอยๆ พูดห้วนๆว่าไม่จริง โดยไม่มีเหตุผลประกอบ กฎหมายจะถือว่าเรายอมรับข้อเท็จจริงของฝ่ายโจทก์ไปโดยปริยายเลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้การต่อสู้ในชั้นศาลเนี่ยยากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก
สรุปง่ายๆก็คือเอกสาร2ฉบับนี้คำฟ้องของโจทก์กับคำให้การของจำเลย มันเหมือนเป็นการตกลงกันว่าจะสู้กันเรื่องอะไรในสนามไหน มันเป็นการขีดเส้นกำหนดประเด็นข้อพิพาท ถ้ามีเรื่องไหนที่ไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาโต้แย้งกันในเอกสาร2ฉบับนี้ ต่อให้มันเป็นเรื่องจริงศาลก็จะไม่เอามาพิจารณาตัดสินให้ครับ เรียกได้ว่าถ้าไม่อยู่ในกระดาษก็ไม่อยู่ในเกม
ทีนี้พอโจทก์ฟ้องจำเลยยื่นคำให้การ คดีมันก็เริ่มเดินหน้าไปแล้วใช่ไหมครับ มันจะมีกฎเหล็กอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆ ซึ่งเป็นกฎที่ตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันความวุ่นวาย ความซ้ำซ้อนในระบบศาลโดยเฉพาะเลย กฎที่ว่านี้ก็คือเรื่องฟ้องซ้อนครับ หลักการของมันคือเพื่อให้คดีมันมีประสิทธิภาพ และมีจุดสิ้นสุดที่ชัดเจน ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกรรมการฟุตบอลที่บอกว่าจะมาแข่งแมตช์เดียวกัน โดยคู่แข่งคู่เดิม ในสนาม2แห่งกับกรรมการ2คนพร้อม ๆ กันเนี่ย มันทำไม่ได้
แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าแบบไหนเข้าข่ายฟ้องซ้อน ศาลเขาจะมี checklist ง่ายๆอยู่ 3 ข้อครับ ข้อแรก คดีแรกที่ฟ้องไปเนี่ยยังสู้กันไม่จบใช่หรือเปล่า ข้อ 2 คู่กรณีในคดีใหม่เป็นคนเดียวกันเป๊ะๆกับคดีแรกไหม และข้อสุดท้าย ประเด็นหลักที่ฟ้องกันเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
ถ้าเช็คแล้วคำตอบคือใช่ทั้ง 3 ข้อ คดีที่ 2 ที่ยื่นเข้ามาใหม่ จะถูกศาลสั่งจำหน่ายคดี หรือก็คือปัดตกไปทันทีครับ
ลองมาดูตัวอย่างในตารางนี้กันครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย อย่างเคสที่ 2 ถ้าฟ้องเรื่องผิดสัญญาไปแล้ว แล้วนึกขึ้นได้ว่าอยากเรียกค่าเสียหายด้วย จะไปยื่นฟ้องเป็นคดีใหม่ไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นผลมาจากเรื่องเดียวกัน มันควรจะถูกรวมอยู่ในคดีแรกตั้งแต่ต้น จะเห็นว่ากฎนี้ไม่ได้ดูแค่ว่าใครฟ้องใคร แต่ลงลึกไปถึงเนื้อหาและที่มาของข้อพิพาทเลย
มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นขั้นตอนทางเทคนิคต่างๆ ไปพอสมควรแล้วคำถามคือ แล้วภาพใหญ่ของมันคืออะไรทำไมกฎกติกาหยุ่มหยิมพวกนี้ถึงได้มีความสำคัญขนาดนั้นกัน
คือต้องบอกว่ากฎเกณฑ์ทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องขั้นตอนทางเอกสารที่น่าเบื่อ แต่มันคือโครงสร้าง คือเสาหลักที่ค้ำยันกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบเอาไว้ เพื่อให้แน่ใจว่าการต่อสู้ทางกฎหมายทุกครั้งเนี่ยมันจะมีความชัดเจน มีความเป็นธรรม มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือมันมีระเบียบแบบแผน เพื่อให้ทุกฝ่ายมุ่งไปที่การแก้ปัญหาที่เป็นหัวใจของเรื่องจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้ก็อาจจะทิ้งเป็นคำถามไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับว่ากฎเกณฑ์ทางวิธีพิจารณาความรามเลยนี้ แท้จริงแล้วมันคือกรอบการทำงานที่ซับซ้อนแต่จำเป็น เพื่อให้เกิดความยุติธรรม หรือมันกลับกลายเป็นอุปสรรคสำหรับคนที่ไม่รู้กฎกติกาเหล่านี้กันแน่ ซึ่งไม่ว่าคำตอบจะเป็นแบบไหน มันก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นความสำคัญนะครับว่า การทำความเข้าใจโครงสร้างและกติกาของเกม มันสำคัญแค่ไหน ก่อนที่เราจะตัดสินใจก้าวเท้าลงสู่สนามประลองทางกฎหมายครับ